ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:55 เหมือนไปทำงานเลยครับ แต่จะไปตกปลา ตื่นนอนเหมือน ตื่นนอนอะเหมือนตื่นไปทำงานเลย ตื่นนอนไปตกปลา
เว้ย
เดี๋ยวไม่ทันหมายเขาครับ ต้องรีบไป โอเค ครับเพื่อนๆคันพี่นัทมีอาการครับผม ตึกตึกตึกเกินเมื่อกี้เนี่ย พอเปิดกล้องมันหยุดเหมือนมันเขินกล้องนะครับ นี่มันหลอก มันเช็คความพร้อมเราไงพี่ <laughs> สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่กำลังรับชม ช่องแมวกินปลา Channel อยู่ณตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกของผมนะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาตกปลานะครับ ก็ ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ ก็ยังอยู่แถวบ้าน ขับรถออกมาจากบ้านเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลนะครับ คือตรงนี้ก็คือเป็น คลองสามคลองหลวงนะครับ เป็นคลองที่เชื่อมต่อกับคลองระพีพัฒน์หน้าบ้านผมนะครับ เพื่อคลองเนี้ย จะไป เชื่อมต่อคลองระพีพัฒน์ไป คลองรังสิตนะครับผม ก็หมายตรงนี้อยู่ ก่อนถึงทางด่วนนะที่เห็นอยู่ข้างหลังสะพานขาวๆตรงนั้นก็คือสะพานทางด่วนนะครับ หมายตรงนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาลองดูวันนี้ผมมากับพี่นัท นะครับ พี่นัทสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มากับพี่นัทสองคนนะครับ มาลองเหยื่อ นะครับ นี่ เหยื่อลุงเล็กนะครับ เหยื่อลุงเล็กเนี่ยเป็นสปอนเซอร์นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องของผมนะครับฝากติดตามเหยื่อลุงเล็กด้วยนะครับ ผม แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เหยื่อลุงเล็ก ค่อนข้างจะบ่อยนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันดูนะครับ ว่าวันนี้ จะมีปลาอะไร กินบ้างนะครับ แล้วก็ จะได้ปลากี่ตัวนะครับ วันนี้นะครับผมใช้เป็น ตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้ออกตะกร้อวิ่งเบ็ดสองขอนะครับ ก็ ไปถามสูตรจากพระเอกมานะครับ ว่า ตกปลานิลนะครับ ต้องอุปกรณ์ต้องเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ลดอุปกรณ์ลงมานะครับ ทั้ง สาย เอ็นในตัวรอกนะครับ แล้วก็ สาย PE ที่มัดเบ็ดนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดผมก็ใช้ 0.8 นะครับ วันนี้ เล็กๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันแล้วกันครับผม เอาละครับ ผมไปซื้อข้าวมานะปลาตะเพียนมาแล้วตัวใหญ่ เดี๋ยวให้พี่นัทตัก เฮ้ยมาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหไซส์ ครึ่งโลได้ไหมเนี่ย น่าจะได้เนาะ โอ้ ปลากินแล้ว มาแล้วครับเพื่อนๆหนึ่งแต้มนะฮะเพิ่งเปิดคลิปเสร็จพอดีปลากินพอดีเลยครับ ยอดจริงฮะ ติดตามนะครับเหยื่อเล็กครับผม ครับเพื่อนๆพี่นัทมาแล้วหนึ่งแต้ม เฮ้ยตะเพียนไซส์สวยงามครับ มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับมาแจ็คฟิชชิ่งครับ มาเที่ยวหาครับผม เลยชวนมาตกปลาด้วยกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์เลยครับผม
สวัสดีครับ
แจ็คนะครับแจ็ค Fishing นะครับ
ครับครับผม
ฝากเพื่อนๆ ที่ดูผมนะครับ ก็ไปดูช่องน้าแจ็คด้วยนะ
ได้ครับวันนี้ก็
น้าแจ็คเนี่ยเขาก็เซียนปลานิลคนหนึ่งเลยนะตกปลาเขื่อนบ่อยมาก ผมก็เป็น
เนี่ย
FC น้าแจ็คเหมือนกันครับผม
ครับ เดี๋ยวนี้มาลุยกันนะแมว
โอเคครับ
ครับผลงานเป็นไงเดี๋ยวดูกันเนาะ
ครับผม
ไปเก็บอุปกรณ์ก่อนมาสายแล้ว
กินข้าวยังครับรูปหล่อ
ยังครับ
นี่ หิวไหมฝั่งนู้นมีร้านค้านะตรงนั้น
อ่า
มีน้ำปั่นเลย โอเคเดี๋ยวมาติดตามผลงานผมและแจ็คด้วยนะครับ นะครับเพื่อนๆแจ็คเพิ่งลงไม้แรกนะเอาแล้ว นั่น3 นาทีเอาขึ้นมาแล้ว1 พอดีว่าตรงนั้นนะมันเงียบมากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนหมายมานะครับตรงนี้มาอยู่ที่ คลองสาม 12/23นะครับผม ก็เพิ่งจะตีเบ็ดลงไป ชุดแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับหลังจากตรงนู้นนะครับได้ปลานิล1ตัวแล้วก็ตะเพียน1ตัวนะครับตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็ตรงนี้ผมอยู่ใต้ต้น น่าจะเป็นต้นคูณนะดอกสวยมาก วันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะครับ พี่ๆน้าๆที่ไม่ได้กลับต่างจังหวัดเขาก็มาตกปลากันนะครับ ผมตื่น ตี 5นะครับเตรียมของมาถึงหมายก็6 โมงนะครับหมายตรงที่ ผมเล็งๆไว้ที่นาๆเขาตกกันบ่อยๆนะ ก็ยังไม่ทันนะครับมาก็มีคนลงกันหมดแล้วอันนี้ผมก็เลย ไปหาหมายตรงที่ ห่างไกลผู้คนนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันแรงเนาะ ก็ ไปตกตรงใกล้ๆทางด่วนนะครับ ตกอยู่3 ชั่วโมงนะได้ปลา2 ตัว ในเมื่อไปที่เขาตก บ่อยๆไม่ได้ก็ลงตรงนี้นะครับผมก็ลองดูเช็คหมายดูนะครับเช็ค ว่ามีปลาไหมอะไรประมาณนี้ครับก็ ลองเหยื่อไปในตัวด้วยนะครับ กำลังงัดตะกร้ออยู่นะครับเพื่อนๆปลาตะเพียนกินนะครับตัวนี้ไซส์สวยเลยครับฝ่ามือนะฮะ แต้มแรกของหมายนี้นะครับผม คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะฮะ หลุดแล้วครับเพื่อนๆปลานิลด้วย น่าจะติดหมิ่นนะไม่ค่อยเล่นแล้วยังหลุดเลย ได้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับเพื่อนๆ ผมเริ่มสู้แดดไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่า แดดเริ่มส่องมานะครับแล้วร่มไม่มีนะเพราะว่า จะเอารถถอยมาบังให้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าหมาย ที่จอดรถมันแคบนะแล้วเราตีเบ็ดข้างบนนะ ก็เลย พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ตก2หมายนะครับวันนี้ก็พอได้ปลา เอาไปทอดแล้วครับได้กับข้าวแล้วก็ 6-7 ตัวก็ โอเคแล้วสำหรับผมกินคนเดียวนะเพราะว่าที่บ้านเขา ไม่กินปลาก้างกันนะครับ ก็ปลานิลก็วันนี้ก็1แต้มนะครับแล้วก็ตะเพียนตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆอีก 3-4 ตัวนะครับไม่ใช่ตัวหนึ่ง นะพูดผิดนะ ก็เดี๋ยว ผมจะให้ดูปลาแล้วกันนะครับว่าปลาวันนี้ ไซส์เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับหมายคลองสาม ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับหมายดังอ่ะที่เขาตกกันที่ได้เยอะๆนะ ผมไปไม่ทันเขานะครับเพราะว่า มีคนลงหมดแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างว่านะโควิดมันแรงนะครับ ผมก็พยายามตก ตรงที่ไม่มีผู้คนนะ ก็ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำงานบริษัททำงานโรงงานด้วยเนาะถ้ามาตกปลาแล้วติดโควิดเนี่ย ก็จะลำบากนะครับลำบาก คนรอบข้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถ้าออกหมายก็พยายามเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างนะครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวผม จะให้ดูปลาแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวผม จะให้ดูปลานะครับที่ได้วันนี้ครับผม
ครับพอได้ครับข้าวมื้อหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ต้องจากกันแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตกปลาที่ไหนก็ ฝาก กดติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝาก คอยติดตามผลงานแล้วก็ฝากกด Subscribe กด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สภาพหมายนะครับก่อนกลับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม